สวัสดีค่ะ อาจารย์นุชค่ะ มาสเตอร์นุชค่ะจิรฐาฟองคำจากสถาบัน The Secret Academy ค่ะ ตั้งอยู่ที่ปิ่นเกล้าค่ะ ของเราจะเป็นธุรกิจกลุ่ม พี เอ็ม ยู หมดเลยค่ะ จะเป็นงานสักงานสอน เรามีสถาบันสอนค่ะ แล้วก็ในเปิดในส่วนของการให้บริการลูกค้าค่ะ ในงานสักต่างๆ ทุกประเภทค่ะ ของเราค่ะจะสอนนักเรียนใหม่ค่ะ ของเราจะเป็นสถาบันที่สอนอาชีพสำหรับนักเรียนใหม่เลยค่ะ ในกลุ่มของนักเรียนของเราจะมีหลากหลายอาชีพเลย ที่มองเห็นกำลังมองหาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักแสดงของเราจะมีอาชีพนักแสดง แล้วก็ในกลุ่มของธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องความงามเพื่อต่อยอดธุรกิจของตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงพนักงานทั่วไปที่ต้องการอาชีพเสริม ของเราจะเป็นสถาบันสอนสักคิ้วสักปากซึ่งของเราอะค่ะจะเป็นเทคนิคของสากลหมดเลย ตอนนี้ของเราได้อัปเดตเทคนิคเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะต่อยอดในธุรกิจของงานสักที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัย สีที่เป็นออร์แกนิก รวมไปถึงเทคนิคที่ใหม่ณปัจจุบันก็คือ hair stroke ก็คือเป็นการฝังสีคิ้วลายเส้นด้วยเครื่อง ซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยในตอนนี้ค่ะ ของเราจะมีคอร์สค่ะ ของเราจะมีแบ่งออกเป็น สอง คอร์สนะคะ จะเป็นคอร์สสำหรับนักเรียนไม่มีพื้นฐานเลย เรียนทั้งหมด ห้า วันค่ะ พร้อมหกอุปกรณ์แล้วก็เครื่องดิจิตอลค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาท สอนนักเรียนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนลงคนจริง รวมถึงการสอนในเรื่องของ การหาลูกค้าในกลุ่มของ Marketing ทำยังไงให้เราได้ลูกค้าสอนในเรื่องของนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการถ่ายภาพซึ่งสำคัญมากๆเลยในการที่พอเราทำผลงานสวยในการของการถ่ายภาพในการทำ Marketing ที่จะดึงลูกค้าเข้ามาเป็นกลุ่มลูกค้าของเรา อันนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ เราก็จะสอนในนี้เหมือนกัน ส่วนนักเรียนอีกคอร์สหนึ่งจะเป็นสำหรับนักเรียนที่มีพื้นฐาน ก็คือเป็นการอัปเดตเทคนิค อันนี้จะสอนอยู่ที่สามวันของเราสอนอยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับเทคนิค Hair Stroke ที่เป็นเทคนิคใหม่ที่ได้รับความนิยมในตอนนี้โดยเฉพาะลูกค้าผู้ชายซึ่งเราเปิดตลาดตอนนี้ค่ะ เราต้องบอกเลยว่าตอนนี้ hair stroke มาแรงมากๆเลย โดยเฉพาะการเปิดกลุ่มตลาดใหม่ของลูกค้าผู้ชาย ซึ่งมีมากๆจริงๆค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง SME ค่ะ ที่ให้เกียรติแล้วก็เล็งเห็นในความสำคัญของหลากหลายอาชีพนะคะ ของตัวของอาจารย์เองก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ